ไม่มีอะไรเลย
เท่านี้ก่อนนะ
โอ้โหอยากกลับมาเท่านี้ก่อนนะ
เท่านี้ก่อนนะ
น้องลงเรือก่อนที่ไม่กิน น้องเป็นน้อง
ขอผักมาใส่ฝั่งนี้ให้หนูด้วยได้ปะ ฝากหยิบ โทรศัพท์ในกระเป๋ากูขึ้นกล้องให้กูด้วย
คนแกะกุ้งรู้สึกไงบ้างอะ
เรื่องกู รู้สึกแบบ ทำไมพวกมันไม่แกะ
ปีนแตกนะ
ใช่ไหมครับ
ไอ้สัตว์
แล้วบอกไม่เก็บไม่เอาของกินเล่นมา
ทำไมนิดเดียว
นิดเดียว
แม่บอกลูกว่าอย่ากินของกินเล่นนะเยอะนะ
พุ่งไปคนแรก
แต่แม่เอามาเยอะกว่าลูก
สมาชิกของเราขอโทษค่ะ
สวัสดีครับ บริหารปาก
รีวิวหน่อยพี่ชาย
อร่อยนะ ของเยอะ ของจะเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เติมของบ่อยแล้วของก็ร้อนเพราะว่าอยู่ในตู้ ถือว่าดีมาก
คุ้มจริง
ถือว่าแจ่มปะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนกินเสร็จ
ไม่ เย่ดีใจจัง เป็นขอดูผมหน่อย
ตายแล้วอ่ะไม่จะตายแล้วอ่ะ
น้องๆอย่าเกี่ยงกันกินครับ กินด้วยกันครับ ตักมาแล้วกินด้วยกัน
กินหมดแล้วนี่ไง
มึงกินเส้นให้เจียม
ไม่ได้แบ่งให้ใครเลย
มึงกินเส้นให้เจียมมึง
มันจ่ายตังค์ไว้แล้ว
ไม่ได้แบ่งให้ใครเลย
กินให้ดูหน่อย
กินให้ดูหน่อย
เราไม่ต้องรีบปะไปอ้วกมึงกล้องต่อนะคะกู
กินให้ดูหน่อย
อย่าเพิ่งจะ
อิ่มยัง พี่นิ้งอิ่มยัง
ขอเคลียร์รอบเตาก่อน
ติดลิขสิทธิ์นะบอกเลย
อิ่มไหม
ลิขสิทธิ์ร้องร้องกบร้องกบ
อิ่มไหม
เธอเข้ามาช้า ห่วงใย
เข้ามาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกันไอ้เหี้ย
ไม่ถ่ายแล้ว
เล่นวายวะ
เล่นนะเล่นเจอะเลยนะ
เฟี้ยวเลย
ไม่เพิ่งไหนเหี้ย
อุ้ยสมุดน่ารักมากเลย เริ่มจะเป็นเรื่องสุนทรียศาสตร์ ความหมายศิลปะ แล้วก็ประเภทของงานศิลป์หนึ่งบทจะแบ่งออกเป็น3เรื่อง หลักๆ ซึ่ง เราจะเริ่มจากคำว่าสุนทรียศาสตร์ก่อน คือศาสตร์ ที่ว่าด้วยความหมายศาสตร์นะ ที่ว่าด้วยความงดงาม เกิดจากการรับรู้ในรูปแบบต่างๆของมนุษย์ต่อสิ่งสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ หรือจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ตาม ส่งไปให้ผู้รับสารผู้รับสารประมวลผลเข้าใจก็ส่งกลับมาหาสื่อว่าเราเข้าใจนะอะไรเงี้ย ศิลปะก็จะมีแบบรูปธรรมกันกำลังดี หุ่นมีน้ำมีนวลไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปอะไรเงี้ย แล้วก็หน้าก็จะมีความแบบความเป็นกลีบเนาะหน้าผากสูงอะไรก็ว่าไป ติดติดติดเข้าไป จะเป็นภาพแบบนี้ อันนี้ภาพแรกก็จะเป็น The Battle of Issus Pompeii จะเป็นเทคนิคแบบโมเสกโดยที่เป็นการทำภาพขึ้นมาด้วยหินอ่อนสี ค่อยๆมาติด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 เข้าไปจนมาเป็นสี คือนี่ไม่ใช่วาดแต่เป็น
นี่ครับชื่ออะไรครับ
มึงเปิดรายการก่อนเปิดรายการก่อน
วันนี้ครับวันนี้เป็นรายการสัมภาษณ์ไปเรื่อย กับ น้อง BENJXMINz นะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ค่ะ
อ๋อเบียร์คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
อ๋อน้องเบียร์น้องเจนนี่นะครับแล้วน้องเบียร์คิดว่าน้องเจนนี่ควรเรียนสาขาอะไรมากกว่ากันครับ
ก็ต้องเป็น C มันก็ต้องเป็น CDMI อยู่แล้วค่ะมันก็ต้องเป็น
วิศวะ วิศวะปิโตรเลียม
CDMI มันก็ต้องเป็นสื่ออยู่แล้วคอนเทนต์อยู่แล้ว
CMI ครับ
ครูศิลปะค่ะ
แล้วน้องเจนคิดว่าน้องเบียร์ควรเรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับ
เกษตรค่ะ
สาขาอะไรครับผม
นวมินทร์
อีกคน
แล้วคุณเจนคิดว่าคุณเบียร์เนี่ยควรตัดทรงผมอะไรดีครับ
skinhead ค่ะ จริงๆ เพราะตอนนี้ก็เหมือนกันไม่มีละ มันก็ร่วงหมด
บูลลี่นี่เฮียนี่บูลลี่นี่
น้องเบียร์คิดว่าน้องเจนควรตัดทรงผมอะไรดีครับ
เป็นคนว่าผมยาวนะ ถึงขาถึงขาเงี้ย
เฮ้ยกูมีรูปภูเขา
ไม่เห็นเอาดิ
น้องเจนตอนผมยาวนะครับทุกคน
อุ้ย ถือว่าลบภาพนั้นไปแล้วกันนะคะ มันใช้ฟิลเตอร์ค่ะหน้ามันเลยดี
ครับมาครับเบียร์คิดว่า ถ้าน้องเจนไม่ได้ชื่อเจนน้องเบียร์จะตั้งชื่อน้องเจนว่าอะไรดีครับ
อุ้ยกูมีชื่อก่อนชื่อเจนด้วยนะ เดาให้ถูกสิ
มันเป็นชื่อที่มันดูเท่ๆไม่เท่อะหมายถึงว่า
แบมบี้
ชื่อออกแนวแบบผู้ชายหน่อยนิดนึงอะ
น้องเจมส์
เฮ้ยชื่อเฮียอะไรวะ
สมศักดิ์
ดูเครียดปะ
อืม พยายามหาชื่อที่มันน่าจะเข้าที่สุดอะชื่ออะไรวะ
ผมสีอะ
แล้วอย่างนั่นแหละ
แล้วน้องเจนคิดว่าจะตั้งชื่อน้องเบียร์ว่าอะไรครับถ้าน้องเบียร์ไม่ได้ชื่อน้องเบียร์ครับ
ปู่เบียร์ ปู่เบียร์ เหงื่อออก
เหี้ยจังชื่อไม่ยากเลย
ชื่อปู่เบียร์
ลีโอค่ะ เป็นยี่ห้อไปเลย จริงๆกูมีชื่อเล่นก่อนที่จะเป็นชื่อนี้นะหมามากูตั้งไว้
ว่า
น้องพันธุ์ มีพันธุ์มีพัดแล้วก็มีหญิง เมื่อก่อนหญิงอะไรหญิงธีรการปะเอ้ยหญิงอะไรวะที่ร้องเพลงจันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้าแต่ว่าสนาหญิงอะไรวะ นั่นแหละหญิงสักหญิงนึงอะไปหาเอา
แล้ว
ที่ร้องเพลงจันทร์อะ
พันเมื่อกี่
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเหนือฟ้า
อืม
เออจันทร์ เออหญิงธีรการนะ
อืม
อ๋อ
ไม่รู้ มึงอย่าอ๋อ
แล้วทั้งสองคนคิดว่าจะตั้งชื่อน้องมินว่าอะไรดีครับถ้าน้องมินไม่ได้ชื่อมินครับ
ส้นตีน
โอ้ยเฮีย
คุย ทำหน่อย มาคำหน่อย มาคำ
ชื่อบอมไหม ไอบอล
ไม่บอลต้องชื่อไอ้แบงค์ มันโหล
ชื่อโหลมาก
ไอ้แบงค์
มีเป็นล้านคนแล้วแบงค์
แต่กูมีเพื่อนชื่อแบงค์น้อยมากเลยนะ ทั้งชีวิตกูมีอยู่คนเดียว
ต่อไปคิดไงครับไอ้แบงค์ครับ
เอาเลย
เอาเฮียดี
เยี่ยยังไงครับเป็นคนยังไงครับ
มันก็เป็นคนที่เฮียคือเป็นคนเฮียแหละมันไม่ค่อยเรียนหรอกตอนนี้มันก็เรียนมหาลัยที่มันแบบ เสียเงินนะเขาเรียกว่าหามหาลัยเลย
เอกชน
อืมอยู่เอกชน
เอกชน แล้วคิดเห็นคนชื่อแบงค์ไงครับ
ยังเด็กอยู่เลยตอนนั้นอะ ตอนนี้ไอ้แบงค์ย้ายบ้านไปแล้วแม่มันได้ดิบได้ดีแม่มันชอบไปยืมตังค์คนอื่นเขา แล้วไอ้แบงค์นี่นะ เดินมาบางทีก็ถกกางเกงลงให้ผู้หญิงดูกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กูก็เลย
ทำไมทำไมวะ
กูเลยกลายเป็นทอมเลยโตมากูไม่กลัวควยต่อ ไอ้แบงค์มันชอบถกกางเกงลง ไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูเหรอมึงถกกางเกงลง มึงแกล้งกูเหรอสัตว์ได้ถกกางเกงแล้ววิ่งไล่
เอ้า
กูอ่านไหม นั่นแหละก็อย่ามีเพื่อนชื่อแบงค์นะครับไม่ดีหรอกมันก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ของกูไม่ดีเท่าไหร่
ข้อสรุปคืออย่ามีเพื่อนชื่อแบงค์นะครับทุกคน
อะไรเงี้ยแบงค์คิติได้อยู่ แล้วในคลิปตอนที่เตี่ยมันหันกล้องมา ที่บอกว่าไอ้อ้วนสองคนแย่งของกินกันอะแล้วเป็นดูคลิปกูยังแล้วเป็นฉากที่กูกับเบนจามินนั่งข้างกัน
ยังเลย ไม่ชมน
แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ที่หมูมึงหน้ามันมุมเดียวกันนะเหมือนกันชิบหาย
เออเหมือนจริงตอนนั้นกูไปไล่ดูแบบเหมือนเกินอ่ะ
เหมือนพี่น้องกันจริงๆอะเหมือนเกิดพร้อมกัน
หน้าเหมือนมากมึงรู้ปะว่ากูอะบอกว่ากูมีเพื่อนใครป่ะแล้วกูบอกว่าเบนกับเจนหน้าเหมือนกันมากแล้วกูเปิดภาพบักเบนให้แม่ดูป่ะแม่ว่าเออไม่เหมือนกันจังเลยอ่ะแม่กูบอกว่าเหมือนมากแม่กูบอกว่าเหมือนเกิน
แม่ยังบอกเหมือน
มันจริงไม่ใช่แค่กูสองคนนะมึงด้วยแค่มึงไม่มีแก้มถ้ามึงมีแก้มอะ เพราะว่าพับเลยนะไอ้สัส ไอ้เฟยก็คล้ายไอ้เฟยก็หน้าทรงเรามึงเข้าใจปะ
มึงเอาเพื่อนกูมาเดี๋ยวชื่อกู้ภัยอ่ะ
เนี่ย กูรู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่เจ้าปกติที่เขามาขาย อ๋อ แป้งมันแปลกๆครีมมันไม่แน่นอะปกติครีมแกจะแน่นอันนี้ครีมมันฟูแต่ว่านี่เป็นทอมสองคนในรุ่นนะครับน่าภูมิใจไหมเนี่ย โอเค เช้าไม่ตื่นกลางคืนไม่นอน เมื่อคืนกูนอนกูให้ใส่กูนอนกี่ทุ่ม
ตี 2ถูกด้วยเหรอเฮ้ยกูเก่งเหรอ
ใช่ครับผมคือคนภาคกลางที่กินกับข้าวอีสานเก่งกว่าพวกคนอีสานครับผม
ผมเป็นคนที่กินข้าวเหนียวได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ
กินข้าวเหนียวกับกะเพราวะ
อืม
กินข้าวเหนียวกับกะเพราวะ
กินตลอด
เอาไปผัดกับกะเพราผัดเลยอ่ะเคยทำยังเคยกินยัง
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวผัดกับกะเพรา
ใช่ใช้ข้าวเหนียวผัดแทนข้าวเอาแบบข้าวเหนียวผัดเดี๋ยวพี่ทำให้กิน
ไม่เป็นไร
ไปซื้อของ กูอยากทำไอ้นี่ผัดพริกแห้ง
ผัดพริกแห้ง
เอาเส้นเล็กๆมาผัดสปาเกตตี้ผัดพริกแห้ง ใส่เบคอนใส่ไส้กรอก
อ้าวขี้เมาไปเลย
ก็ใส่น้ำมันมะกอกใส่เกลือ ใส่นิดนึง
ปรุงไปขี้เมาเลยอร่อย
ที่มันจะเค็มๆหวานๆปกติสปาเกตตี้เนี่ยเขาจะไม่เทซอสลงไปผัดกับเส้นนะเขาจะทำซอสแยกแล้วถึงจะเทลงไปทีเดียว
แล้วก็ไปคนผสม
แล้วถึงจะผัดใช่เพราะว่าถ้าใส่ไปเส้นมันแห้ง จะแห้งมันจะเละมันจะติดกระทะไงสัตว์แต่ถ้าใส่ทีเดียวมันก็จบเลย
อ๋อใช่เหมื อนมาผัดมาม่า
อืม บ๊ายบาย